<laughs> โอ้ย
อะไร ขนาดนั้นเชียว เปิดนะเปิดนะ
เปิดแล้วดูแลด้วยนะ
มามา ปล่อยเขา
ไอ้ดำมันอยู่นี่
จับหน้าบ้านโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา
มาก็ได้
ได้ออกในแต่ละวันนี้โอ้โหชื่นใจนะ
ไปอีกแล้วนะ
<laughs> ไปเข้าบ้านตามพ่อไป ไปเข้าบ้านตามพ่อแล้ว ไม่ฉี่สิลูก
ไปไหนกันนะฮะ
อะ จะดีดีไหม เอาไหม <laughs> ไปเข้าบ้านไม่มีใครลูกไม่มีใครไป เออไปไหนก็ต้องมีฉี่เราเนี่ยนะ ดูดูดูเพื่อนเพื่อน ไอหมานี่มันได้ของเล่นแล้ว คาบ คาบ นะ ปะอืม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 ไปไปไป นั่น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 โอ้คาบแล้วคาบแล้วคาบแล้ว โอ้ย อืม นี่ คาบแล้ว ฝังยัง เอาไปฝังแล้วเหรอโอ้ยเชียว นั่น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  นั่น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 เออเออ นั่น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  นั่นนั่นนั่น นั่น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  นั่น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  จะออกอีกเหรอจะออกอีกเหรอไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วกินแล้วกินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวสิ อืม ไปนู่นแล้วเพื่อนๆไปยุ่งกับแมวอีกแล้ว ไม่ไม่ไปด้วยหรอก ไม่เอาด้วยแล้ว อืม อืม แม่ไม่ไปด้วยมันก็เลยกลับมา ดูมันรู้เรื่อง รู้เรื่อง อืม นี่นี่เร็วเร็ว พี่บ่าวไปไหนแล้วพี่บ่าวไปไหนแล้วพี่บ่าวไปไหนแล้วอืม พี่บ่าวไปไหนแล้ว นะ กินหนมอ่ะลูกจะกินหนมอ่ะอืมจะกินหนมอ่ะ เอาหนมอ่ะเช้านี้กินข้าวแล้วกินไปแล้วนะ อืม จะกินหนมอีกเหรอลูกดูสิท้องเนี่ยโอ้ย อ้วนแล้วอ้วนแล้ว <laughs> ตัวมันสั้น ตัวมันเล็กกว่าพี่นะตัวสั้นเนาะเวลาอ้วนนี่ก็จะปุ๊กลุกอย่างเงี้ยละอืม จะปุ๊กลุกอย่างเงี้ยละ วันนี้อากาศเย็นหนูไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนเกินกำลังดีแต่สายๆจะร้อนนิดนึงนะเดี๋ยวแม่ฉีดน้ำไว้ให้นะ นะ หนูจะได้มีที่หลบนะอืมอืมโอเคไหม เออโอเค บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน บ๊ายบายครับบ๊ายบายกันครับบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายครับอืม ไปไปเล่นกับพี่ก่อนไปหาพี่บ่าวอยู่ไหนพี่บ่าวอยู่ไหน โอเคนะคะเพื่อนๆ